ถ้าเฮาใคร่ครวญ อยู่เฉพาะในธรรม อยู่เฉพาะเรื่องของทุกข์ของเจ้าของเอง อยู่เฉพาะเรื่องหนทางดับทุกข์ของเจ้าของเอง การคำว่ารู้ธรรมเห็นธรรมเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหมุนเข้าไปหากันเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงที่สุดมันก็เห็นดอก เห็นความจริง ของชีวิตของเจ้าของเอง ในความทุกข์ทุกข์ภายนอกคือทุกข์เรื่องของกายทุกข์ภายในคือทุกข์เรื่องของใจ เออ วันนี้เฮาเน้นเอาโลด ถ้าเฮาเข้าใจดีแล้วว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ความ ทุกข์ทั้งหลายเหตุแห่งสาเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายกันมันมาจากใจคือความคิด ดับเอาความคิดนี่แหละสังเกตจิตสังเกตความคิดของเจ้าของ สังเกตอยู่เรื่อยๆยืนเดินนั่งนอนทำการทำงาน หรือว่าพบพ้อกับบุคคลคุยกับบุคคล หลายๆอย่างหลายๆสถานการณ์ เฮาก็สิเห็นเด็กเห็นความจริงดอกนา มันสิคอยสั่นเข้าสั่นเข้าในความคิด แต่กี้กว้างขวาง เออหาประมาณบ่ได้ในความคิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้โอ้ยหลายอย่างในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ความอยากตัวเดียวนั่นแหละมันพาเกิดพาตาย ถ้าเฮาเข้าใจตัวนี้แล้ว เป็นหยังคือบ่หยุดความคิดให้มันได้ แต่ว่ามันสิปุ๊บบาดเดียวก็บ่ได้ดอกเป็นธรรมดา ต้องพิจารณาอยู่เรื่อยๆทำให้มากทำให้บ่อย ทำให้ชิน ถ้ามันชินแล้วมันสิคอยหยุดของมันเองดอก เพราะว่ามันเห็น เห็นนี่บ่แม่นเห็นแต่ว่าตาเห็น เห็นโดยความรู้สึกเลยล่ะเห็นความรู้สึกว่ามันทุกข์อีหลี การปล่อยวางสิปล่อยออกจากความเบื่อหน่ายในความรู้สึกของเจ้าของเองดอกนา มันสิบ่อาลัยอาวรณ์กับไผกับสิ่งใด เพื่อสิเว้าแนวใดก็สร้างบ่งึด บ่มีความรู้สึกยินดีหรือยินร้ายหยังกับไผเลย แต่ว่ามันรู้ในเขาว่าว่าเรื่องนี้ร้ายเรื่องนี้ดีเรื่องนี้ติด เรื่องนี้ยังเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แต่ว่าบ่ปรุงแต่งไปนำเขาให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจหรือบ่พอใจนั่นเอง ดักเอาหม่องมันโลด ดักเอาตัวจิตตัวคิดนี่โลด ธรรมดาที่แรกก็อาจจะรู้ตามซะก่อนมือหนึ่งจังทัน เออจังว่าเจ้าของปล่อยได้มันบ่ทันได้แม่นเด้ในขณะที่รู้ตามมันอยู่นั่นเรื่อยๆเรื่อยๆ เออมันบ่แม่นทันเด้นะ แต่ว่าก็ต้องอาศัยการรู้ตามซะก่อนนั่นแหละ มือหนึ่งจังทัน ต่อมาเฮาทำให้มากทำให้บ่อยเฮาพยายามสังเกตอยู่ตลอดตลอด แล้วความรู้คิด บัดนี้เครื่องมือก็จังทัน สิบชั่วโมงทันบัดนี้แปด เก้า สี่ ห้า สาม สอง หนึ่งจังทันแล้วก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆจนเราถึงห้านาทีจังทัน นาทีหนึ่งจังทัน คำว่าทันทันหยุดความคิดเด้ หยุดบ่ให้มันมีความคิดในทางที่เกิดอารมณ์อารมณ์ความยินดีพอใจนั่นแหละ จนถึงสุดท้ายแล้วถ้าคำว่าทันแท้ๆเลยมันสิเกิดดับพร้อมนี่เป็นแค่คำเว้าได้คำว่าเกิดดับพร้อมนะ ความจริงในความรู้สึกมันแค่เห็นซื่อๆเด้ สักแต่ว่าเห็น คือเฮาขับรถไปตามทางนั่นแหละเฮาเห็นต้นไม้ต้นไหลสายไฟฟ้าเสาไฟฟ้าเฮาเห็น แต่ว่าเฮาบ่นำเขามาคิดจักอย่าง มีผู้ใดเฮ็ดได้แบบนี้ เออ คิดถึงความจริงของเจ้าของเองที่เคยปะผ่านมาดู ขับรถไปตามทางนี่เห็นป่าไม้เห็นทุ่งนา เห็นสายไฟเสาไฟเห็นแต่ว่าบ่ นำเขามาคิดปรุงแต่งให้เกิดความ เร่าร้อนให้เกิดอารมณ์ใดเลยนะ ทีนี้เฮาเห็นกันบัดนี้เห็นคนคือกันบัดนี้ ตั้งแต่กี้แม่นคนบ่เคยรู้จักกันก็สร้าง อ่าแต่ถือผู้เป็นตาสร้างสร้างโลดนั่นความรู้สึกรู้สึกว่าบ่พอใจจักเป็นเหตุอันใดก็บ่รู้มันทั้งเป็นนั่น ขนาดคนบ่รู้จักกันเด้ ก็เป็นถือผู้เป็นตาฮักก็ฮักโลด มักโลดนำคิดก็มาปรุงแต่งคิดถึงเขาโลดเกิดอารมณ์โลดนั่นแต่กี้บ่ บ่ทันได้เคยรู้ธรรม มันสิเป็นจังซั่นเบิดทุกคนนั่นแหละ เห็นกันอยู่คนละฟากทางถนนพุ่นก็เป็นเด้แต่ถือผู้สร้างก็สร้างโลด แต่ถือผู้ฮักก็ฮักโลดมันเป็นจังซั่นนี่ บัดนี้เฮาน้อมเข้ามา เมื่อเฮาได้ยินฟังธรรมแล้วเฮาเอาธรรมเข้ามาเทียบแล้วความทุกข์ความสุขต่างๆอันเกิดจากความคิดนั่นเอง เฮาก็ดักเอามาโลดบาดนี้เนี่ยย่นเข้ามาเลยดักเอา บัดนี้ภายนอกคนหูจัก คนหูจักกับคนบ่หูจักมันเห็นอยู่ไกลๆถ้ามันถึงแล้วมันทันแล้วมันก็ซื่อๆคือเห็นนั่นแหละ ตั้งแต่กี้เฮาเห็นบุคคลผู้อื่นอยู่คนละฟากทางบ่หูจักกันเลย สร้างมั่งฮักมั่ง แต่ว่าบัดนี้เฮามีธรรมแล้วนี่ เห็นผู้อื่นที่บ่หูจักกันมันสิบ่คิดสร้างแล้วก็คิดรัก มันสิธรรมดา บัดนี้หมุนเข้ามาหาบุคคลที่หูจักกันเด้บัดนี้ หูจักกัน ถ้าถึงผู้เคยถูกใจกันเคยทำนั่นนี่นำกัน ก็คิดไปเกิดอารมณ์คือกันนั่นแหละคำว่าอารมณ์นี่มีความอารมณ์พอใจนั่นแหละถ้าไปหากันแล้วรู้สึกว่าคุยถูกข้อสนุกสนานได้ดีนั่นเป็นอารมณ์เหมือนกัน อันนั้นเอิ้นว่าภพได้เกิดขึ้นแล้วคือเก่า ภพเกิดขึ้นแล้วถ้ามันตายปึ๊บเนี่ยมันก็ไปตามนั้นตามที่แต่ของมีอารมณ์นั่นแหละในพอใจและบ่พอใจ มันเห็นคนที่บ่พอใจคนที่เคยขัดเคยขวางเคยผิดกันคับแค้นใจกันมาก่อนนี่ ว่าแต่เห็นปึ๊บนี่คิดโลด คิดอยากให้มันฉิบหายอยากให้มันตายอยากหนีจากมันโลด แท้ที่จริงอยู่กับมันนั่นแหละ อยู่แบบใดอยู่โดยความคิดอยู่โดยอารมณ์ความรู้สึกที่รังเกียจเขานั่นเอง ที่ไหนได้อารมณ์อันนี้ได้พาลงนรก แม่นบ่ทันได้ตายลงไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็คิดเบิ่งโลดว่ามันรุ่มร้อนกระวนกระวายคับแค้นใจ หงุดหงิดอึดอัดนั่น นั่นแหละมันเป็นอารมณ์แล้วเด้นั่น พูดถึงว่าถ้าตายในขณะนั้นเด้บัดนี้ คือคำว่าขณะนั้นขณะที่มีอารมณ์นั่นแหละบางคนเก็บอารมณ์ไปเป็นมื้อเป็นคืนสองคืนสามคืนสี่คืนได้ทั้งนั้น ถ้ารู้แล้วเป็นหยังคือบ่ละมันว่า เออถ้าคิดถึงแบบนี้รังเกียจเขาแบบนี้เพิ่นว่าภพเกิดขึ้นแล้ว สังเกตก่อนในความรู้สึกของโอ้ยมันแม่นอีหลีเราร้อนกระวนกระวายห้ากูตายตอนนี้กูบ่ไปนรกบ่ เตือนเจ้าของแบบนี้ เตือนเจ้าของเออ นรกดิบเฮากำลัง เราร้อนกังวลกังวายอยู่นี่นี่ฮะนะกูกำลังเป็นอยู่ในน้าเนี่ยมันก็หยุดเท่านั้นแหละ เออ ถือผู้สร้าง <coughs> บัดนี้เทียบให้เป็นและเทียบให้ดี ถ้า เฮาเอาของจริงในชีวิตจริงเฮาทุกคนขับรถผ่านมาวึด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 มานี่ เออผ่านดงไฮ่ดงนามาผ่านกกไม้ผ่านภูเขาผ่านเสาไฟฟ้า แต่ว่าเฮาบ่เคยคิดกับมันเลย นั่นมันคือคือมันดับทุกข์ไปแล้วเด้นั่น ดับไปแล้ว เฮ็ดจังใดบัดนี้เฮาสิได้ความรู้สึกนั่นอารมณ์นั่น แบบนั้นกับบุคคลที่เฮามีความผูกพัน ผูกพันในทางที่พอใจและบ่พอใจ ทั้งคนพอใจ กับบ่พอใจ เฮาสามารถว่างว่างได้ถึงขั้นว่าเฮาเคยเห็นต้นไม้ ที่เฮาขี่รถผ่านมานั่นแหละเห็นเสาไฟฟ้าที่ผ่านมา โดยเห็นบุคคลทั้งสองบุคคลที่รักกับบุคคลที่เกลียด เห็นเรามีความรู้สึกแบบบ่มีความรู้สึกในรักในเกลียดนั่นเอง เพราะนั่นแหละมันก็หยุดแล้ว หยุด ภพชาติขาดแล้ว นั่นถ้าเฮ็ดได้แบบนั้นคือภพชาติขาดแล้ว มีแต่รู้กับรู้นั่นเอง ที่เพิ่นว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้กลิ่น สักแต่ว่า ได้สัมผัสนั่นนะ นี่แหละคือมันบ่คิดนั่นเองจึงเรียกว่าสักแต่ว่า คือเฮาเห็นเสาไฟนั่นแหละมันก็สักแต่ว่าเห็นเด้มันมันบ่คิดเด้นั่น บัดนี้เห็นคนที่รักเด้บัดนี้มันสิสักแต่ว่าแบบเสาไฟได้บ่เนาะ มันสิสักแต่ว่า แบบเฮาขี่รถผ่านนั่นผ่านนี่ได้บ่คั่นนั่น เห็นบุคคลที่เกลียดก็คือกันมันสิสักแต่ว่าได้บ่ ถ้าสักแต่ว่าบ่ได้ก็เกิดไปจังซั่นแหล้ว เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับอารมณ์พอใจและไม่พอใจสองอย่างเนี่ย ถ้ารู้แล้ว พยายามเฝ้าสังเกตจิตคือความคิดของเจ้าของเอง บ่ต้องไปปรุงแต่งเรื่องใดทั้งสิ้นตาเห็นก็แค่เห็นนั่นแหละรู้รู้ว่าผู้หญิงรู้ว่าผู้ชายโดยสมมุติ รู้ว่าบุคคลผู้นี้เคย ฮักกับแม่นเคยซังกับแม่นจังซี่รู้เฮ็ดได้แบบนี้บ่หั่นล่ะเลิ่นว่าเกิดดับพร้อม เป็นแค่คำเว้าเด้คำว่าเกิดดับพร้อม แล้วความจริงแล้วมันก็เห็นพึบซื่อๆมันก็แล้วไปเลยเด้ ความจริงบ่มีอารมณ์ บ่มีสิ่งใดเข้าไปปรุงแต่งในหันใดอีกแล้ว เว้าเป็นตายาก ก็จริงถ้าไปลัดเอาหม่องมันสำเร็จเลยนะยากแต่ไปคิดแบบนั้น เออจึงว่าให้ฝึกหัด เฝ้าสังเกต คิดใคร่ครวญ พิจารณาหาเหตุ หาผล แล้วก็ เมื่อ รู้ ตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทันเอง เมื่อทันแล้วมันก็หยุดของมันหรอก มือหนึ่งทันเครื่องมือทันชั่วโมงทัน หน้าที่ทันเดี๋ยวมันก็คอยสั่นเขาสั่นเขาเอง พิจารณาถึงโทษของมันเอา โทษของความชอบก็ไปเกิด โทษของความเกลียดก็ไปเกิดนะ ฉะนั้นนะพยายามสังเกตเฝ้าดูความคิดของเจ้าของนั่นเอง เอาโทษต่างๆนานาล่ะมาเป็นเครื่องประกอบ โทษภัยในวัฏสงสารสารพัดภัยในวัฏสงสารที่จะเกิดไปพบพานแน่นอนขึ้นชื่อว่าความเกิดย่ำใดก็สร้างทุกข์ย่ำนั้นแหละ แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์นะ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์สิ่งใดไม่ได้ดังใจสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ คำว่าทุกข์กับกังวลเร่าร้อนกระวนกระวาย นอนบ่หลับพลิกไปพลิกมาถึงบุคคลที่รักก็พลิกไปพลิกมาถึงบุคคลที่เกลียดก็พลิกไปพลิกมา กังวลเร่าร้อนอยู่หั่นแหละ นั่งสั่นนั่นแหละทุกข์ทุกข์อันเกิดจากความคิดคือเก่านั่นแหละสิไปเอาเกิดจากไส ทุกข์เพราะว่าสิ่งที่รักทุกข์เพราะว่าสิ่งที่เกลียดมันสองอย่างเท่านั้นแหละ <coughs> หาโทษของมันเด้อบัดหาโทษของมันเอา คิดแบบนี้ก็เป็นโทษไปเกิดคือเก่านั่นแหละนั่น ขึ้นชื่อว่าความเกิดกับทุกข์คือเก่านั่นแหละ พยายาม ที่สิเฝ้าสังเกตจิตอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ <coughs> ตราบใดที่เฮายังมีศรัทธามีความเชื่อมั่น ถือเอาเฉพาะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าธรรมสงฆ์ เฮาพึงหวังได้แน่นอนแหละ บางคนก็ได้ก่อนบัดสิตายบางคนก็ตายแล้วจึงไปได้ข้างบน เออ ข้างบนนี่คือสวรรค์เด้ คนที่ถือเอาเฉพาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้บ่ตกต่ำอยู่แล้ว เยเกกิพุทธังสรณังคตาเสนีบุคคลทั้งหลายเหล่าใดนี่ ได้ถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่ง พุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสนติย่อมห่างไกลแล้วจากอบายภูมิทั้งปวง เนี่ยบ่ได้ยืนยันตัดสินว่าศีลสิบริสุทธิ์หรือบ่บริสุทธิ์เด้ เขายืนยันแต่คำนี้ได้เทวดาพวกนั้น เทวดาเขาว่า เยเกกิพุทธังสนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรศสันตติติ ย่อมมี มนุษย์และเทวดาเป็นคติทางไปเท่านั้น คนเฮาบ่มีความคิดไปมีความหวังว่าผีสางนางไม้เทวดาสิเสกสรรนั่นนี่ให้ซอยนั่นซอยนี่ให้ เออ เฮาคิด ว่าพึ่งตนเองเท่านั้นเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเท่านั้น พิจารณาใคร่ครวญอยู่จังสีเนื่อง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 มันสิไปไสวะ มันสิไปไส ฉะนั้นหลายๆคนกังวลเรื่องศีลก็คือกัน ตั้งจิตเจตนาเจตนาตวิรัตตั้งขึ้นมาในขณะที่นอนนั่นแหละ ถึงเวลาตื่นขึ้นแล้วก็ว่าเออขอเลิกซะ อันใดมันเฮ็ดบ่ได้ผู้ใด บ่อาจสามารถที่เลิกขาปูขาปลาปูหอยมาเป็นธรรมะอาหารกับเออ ก็เลิกเอาข้อนั้นคือเลิกอ่าของดเว้นข้อนี้บ่อาจสามารถสิกระทำได้ อย่าเสียสัจจะ อย่าเสียสัจจะฆ่าก็ว่าฆ่านะไปจังซั่น <coughs> บัดนี้เฮ็ดจังใดมันจังสิบ่กังวลในเรื่องนี้ก็สวดมนต์ไปนำเฮ็ดไปนำตัว หรือว่าผู้ใดมีแนวดีกว่านี้อยู่บ่ เออ ต่อยก็หน่อยป๊อกก็พุทโธพุทโธไปนำก็ได้ตัว สวดมนต์ไปนำก็ได้ตัว เห็นว่าล่ะ มันบ่อาจสามารถที่สิข้ามได้หรือมีวิธีดีกว่านี้บ่ เออแต่บ่ใจเด็ดเดี่ยวพอมันเฮ็ดบ่ได้เด้แนวมื้อนี้ ฉะนั้นต้องมีเครื่องอยู่คำว่าเครื่องอยู่อยู่ของความอยู่ของใจเฮาเองเพื่อบ่ให้เกิดความเร่าร้อนและกังวลนั่นเองบางคนก็ฐานะครอบครัวทุกข์ยากบางคนก็โดยอาชีพก็มี แต่ว่าเฮ็ดงานนี่ก็บ่จักหยัง อ่าอีกอย่างนึงนะ เป็นเรื่องของกรรมด้วย เนี่ย เรื่องของกรรมเป็นสิ่งที่บ่ควรคิดเวลาอกุศลกรรมให้ผลมันก็เป็นทุกคนนั่นแหละเออคือคนโง่บ่ทุกคนนั่นแหละเวลาอกุศลกรรมให้ผลนั่นน่ะ เออเป็นเรื่องของกรรมอีกอย่างนึงที่เฮาบ่อาจสามารถหลีกเลี่ยงได้ก็มีเขาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ก็มี ปลามันบ่ได้อยากเกิดมาเป็นอาหารไผดี เออก็นั่นคือกรรมของมันอกุศลกรรมของมัน หอยกุ้งปูมันก็บ่ได้อยากเกิดว่ามันเกิดเราสิมาเกิดเป็นอาหารให้คนมันก็บ่ว่าเด้ เออกรรมบีบมา แต่สิ่งที่ตัวเองเฮ็ดนั่นล่ะบีบบ่มีผู้ใด เอ่อเป็นเจ้าของกรรมดอกเจ้าของนั่นแหละ ตัวเองนั่นแหละเป็นผู้เฮ็ดมาแบบนั้นแบบนั้นเอง ก็มาสดใสของเจ้าของที่เฮ็ดเอาไว้นั่นเอง อย่างหนึ่งเขาก็ต้องว่า คำว่ากรรมนี่เป็นสิ่งที่บ่ควรคิดเป็นอจินไตยอันหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าเฮามีความเชื่อในมั่นใจในพระพุทธธรรมสงฆ์ เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม อย่างอื่นเฮาบ่ถือเอาอีกนะ แต่ว่า ให้มีความมั่นใจ ถ้าเฮาถือเอาเฉพาะพระรัตนตรัย เป็นผู้มีความหวังใดอยู่แล้วว่าเทวดาและมนุษย์เป็นทางไปเท่านั้นนั่นแหละ แต่ว่าจะต้องตัดขาดจากบาปกรรมอันที่เป็นอนันตริยกรรมเด้ล่ะ อย่าไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ คำว่าอนันตริยกรรมมันมากเลยเอิ้นว่าอนันต์มันมากเกินไปแล้วที่สิบรรยายมันหนักเกิน เออฆ่าบิดาหนึ่งฆ่ามารดาหนึ่งฆ่าพระอรหันต์หนึ่งทำร้ายแค่พระพุทธเจ้านี่แค่โลหิตบาทหนึ่งสังฆเภทยุยงสงฆ์ให้แตกแยกกันเออ ยุพระวัดนี้ไปผิดกันกับพระวัดนั่นเดินมาสังฆเภท หรือพระในวัดเดียวกันถือกันอยู่ดีๆจังซี่ เออก็ไปซุบซิบนินทาให้เขาเจ้ามีปัญหาซึ่งกันและกันเอิ้นว่าแตกแยกกันเองนี่เอิ้นอนันตริยกรรมละอันนี้ ฆ่าพระอรหันต์สิหาพระอรหันต์ฆ่ายากอยู่ดอกซุมื้อนี้เนาะ <laughs> มันเบิดแล้วเพิ่นตายเอาเองดอก <laughs> จังซั่น ยิ่งการว่าฆ่าพระพุทธเจ้านี่หังยากคัก ฆ่าแบบใดเอาฆ่าพระพุทธเจ้าในสมัยซุมื้อนี้ พลิกแพลงแปลงธรรมเด้อคำสอนของเพิ่นเว้ากล่าวมาดีแล้วแต่ว่าตัวเองไปหาพลิกแพลงแปลงคำสอนของเพิ่นไปอีกแบบนึงนั่นแหละเอิ้นว่าฆ่าพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระพุทธเจ้าก็คือคำสอนนั่นเอง เออ เพิ่นก็เว้าอยู่แล้วนะ เมื่อเราตายไปนี่นะธรรมและวินัยนี่แหละจะเป็นตัวแทนเราแห่งตถาคตแม่นบ่ล่ะ นั่นแหละฆ่าพระพุทธเจ้า เว้าไปตามตรงที่เพิ่นเว้าโลด อีหยังอีหยังก็ดี ออกตัวไว้ก่อนอันนี้บ่มีในคำสอนพุทธเจ้าเด้อเป็นความรู้เฉพาะตนนี่เฮาก็เว้าอยู่แล้วเนี่ยนี่บ่มีในพระไตรปิฎกเด้อนี่เออของบางอย่างก็บ่มี เฮารู้เอาเองเฮาเห็นเอาเองแน่ คำว่าเห็นเอาเองก็เฮ็ดตามเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นบ่ได้ไปจดไว้ทุกอารมณ์ดอกนา พระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลหลายคักปานนี้จังเลยจะไปจดวาดไว้แต่คำสอนพุทธเจ้าอันเดียวก็ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ล่ะ พระอภิธรรมอันเดียวก็ สี่หมื่นสองพัน เออธรรมบทอีกเท่าใด สี่หมื่นหนึ่ง ไอ้ สองหมื่นหนึ่งพัน พระวินัยก็ สองหมื่นหนึ่งพัน บวกกันที่บัดนี้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์กันนั่นแหละ ธรรมขันธ์ก็ดี แต่สำนักก็มันพอแห้งแล้วสิไปจดอีหยังในอารมณ์อันนั้นอันนี้อีกโอ้โหหลายปานนั้น นั่นแหละ เพิ่นจึงให้เพิ่นจึงใส่คำว่าปัจจตัง เนี่ยโอ้ยเหมาะสมที่สุดแล้วเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน แต่ผู้ใดบ่เห็นนะมันก็บ่เชื่อแต่ผู้ใดเห็นแล้วก็เชื่อถึง ถึงอารมณ์นั้นได้รสชาตินั้นเองจึงเอิ้นว่าปัจจตัง ถ้าผู้ใดอยากปัจจตังก็น้อมธรรมเข้ามาในตนตี้โอปนยิโกนั่น ควรน้อมเข้ามาสู่ตนเนี่ย น้อมอันใดน้อมคำสอนนั่นแหละ น้อมคำสอนเพิ่นเข้ามาเทียบกับประสบการณ์จริงของเจ้าของเอง ทุกข์เป็นแบบใดเพิ่นว่าทุกข์เป็นแบบนั้นแบบนั้นก็เทียบใส่กับประสบการณ์จริงที่ ร่างกายบ่เป็นของตนบ่เป็นแบบใดก็เทียบเอาที่ ถ้ามันอยากเจ็บอยากปวดอยากป่วยอยากไข้อยากเฒ่าอยากงอก ปวดแขวปวดหัว แต่ว่าเป็นของตนก็บังคับได้โดยอำนาจแห่งความคิดนั่นตัว อย่าปวดแขวเนี่ยเอาว่าดูเอา มีแต่ต้องไปถอนแขวเท่านั้นแหละบ่มีทางว่ามันสิเศร้าปวดดอก เออเอา ว่าขับรถไปหรือขึ้นรถเมล์อยู่นี่เอา เวลามันปวดท้ายปวดเหี่ยวดิซั่นมึงบ่ปวดตอนนี้ได้บ่เอาถ้าบอกได้ก็มันบ่เป็นของเจ้าของเนี่ยก็เทียบกับประสบการณ์จริงชีวิตจริงของเจ้าของเอาตัว เพิ่นว่ามันบ่เป็นของเจ้าของแบบนี้โอ้มันบ่เป็นตามอำนาจแบบนี้เนาะนี่ก็โล่งใจก็หายสงสัยตัวในคำสอนเพิ่น เออมันก็ค่อยเคลื่อนไปตามคำสอนที่เชิงลึกยิ่งกว่านั้นอีก ทุกข์นี่เกิดขึ้นเพราะว่าความคิดนี่ว่านี่ โอ้มันแม่นเนี่ยก็คิดไปแต่ ถ้าฮู้ว่ามันแม่นแล้วมันก็ค่อยๆละของมันเองนั่นแหละ ให้ทุกคนมั่นใจในคำสอนพุทธเจ้า คำว่าศรัทธานี่ อย่าไปศรัทธาโดยบุคคลเด้อ ถ้าศรัทธาบุคคลแล้วมันสิหวั่นไหวมันสิเครียดมันสิแค้นมันสิถอน ถอนความศรัทธานั่นเอง เฮาไปฝากความหวังไว้อิหยังกับบุคคลแม่นเพิ่นสิเป็นอรหันต์ก็สร้าง เออบัดนี้เฮาศรัทธาเพิ่นหลายอุ้ยหลงไหล เออเว้ายกย่องเพิ่นอยู่เว่อร์เลยก็มีศรัทธาเพิ่นแฮง จังซี่เว้าเว่อร์ยกย่องไปถ้าสักวันหนึ่งเพิ่นเกิด ว่ามีคนกล่าวตู่ใส่ร้าย อ่าแม้นสิถึงเรื่องจริงและไม่เป็นจริงก็สร้าง หวั่นไหวในเจ้าของเองได้บัดนี้ โอ้ยกูอุตส่าห์ก็ว่าเด้ กูอุตส่าห์เคารพนับถือจังซั่นจังซี่ เนี่ยเห็นว่าเอิ้นว่าหวั่นไหว ถอนใจ เลิกบ่อยากศรัทธาเอาไปเอามาเลยเกิดกลายเป็นว่าดูถูกปรามาสเหมารวมไปทั่วทีปก็มี ถ้าจะศรัทธาขอให้ศรัทธาแนวทาง แนวทางการปฏิบัติเพื่อให้เจ้าของพ้นทุกข์ อย่าเอาความหวังไปฝากไว้กับบุคคลผู้อื่น ก็รู้อยู่แล้วพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้แก้กรรมให้ไผได้เพิ่นเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น แม่นบ่ล่ะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดได้บ่ได้ฮอดพีเข้านิพพานเบิดแล้ว เพิ่นเอาตีนเตะขึ้นเบิดเลยเตะก็เตะหน้าเหยียบก็เหยียบหน้าเนาะ เออจังซั่นล่ะ นั่นแหละกรรมแก้ให้กันบ่ได้ปัญญาให้กันบ่ได้รสแห่งธรรม เอาให้กันบ่ได้เห็นบ่เป็นจังซั่น ให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติ แล้วก็อย่า อันใดที่บุคคลอื่นๆ ที่มาอยู่นำเฮาหรือนั่นก็ถ้ามันบ่อันเฮ็ดให้เฮาคอขาดบาดตายก็อย่าไปหัวซามันปล่อยโลดเออแล้วแต่แม่มันสิคิดจังใดเฮ็ดจังใดโลดเข้าใจบ่ล่ะ คนซุมื้อนี่ถ้าติแต่ผู้อื่นเด้ เออหาลางคนว่าคนอยู่ในวัดนั่นคนอยู่ในครัวนั่นถ้าบ่มีอีห่านั่นกูไปดอกก็มีเด้ เออก็อีห่าเจ้าของคือบ่ว่าเนาะ แม่นบ่ล่ะ ถ้าผู้นั้นโอ๊ยแต่อีนั่นบ่ตายกูบ่เข้าวัดดอกว่าซั่นปานว่าเขาสิงึด แนวนี้ก็มี เห็นบ่ยายเท่ง <laughs> อันตัวบ่นั่นล่ะตัวใหญ่มันเลยล่ะรู้จักบ่ เออ กูใช่มันช่างแหละช่างมันใหญ่ค่ำตะกี้เนาะ <laughs> เฮ้ย คือกล้าตัวคือ <laughs> ยอมรับว่าล่ะ แน่ คือบ่เร็วแท้นั่นล่ะคนบ่รู้จักความจริงในธรรมรู้จักบ่ เออ จะว่าข่อยเดาติ เขาบ่เดาเด้นี่ <laughs> นี่นี่ตายเดี๋ยวว่ากัดเขียวกัดข้าวใส่เขา เออย่ำยางออกมาจากวัดก็ เว้าพื้นสวดสวดมานำทางเนาะ แม่นบ่ล่ะ จะว่าบ่ <laughs> จังซั่นล่ะ ฉะนั้นอย่าไปสนใจกิริยาของบุคคลผู้อื่นให้น้อมเข้ามาหาเจ้าของเอง เออคนที่ด่าเฮาตัวเขาให้ธรรมะแบบ ปานดอกไม้บานรู้จักบ่ <laughs> เออ สังเกตอารมณ์เจ้าของที่แสดงว่าเวลาเขาด่ามั่งด่ามาจังซั่นจังซี่เนี่ย ถึงสิจริงก็สร้างบ่จริงก็ตามนะ เดี๋ยวโอ้ยนี่ความรู้สึกนี่ศูนย์ละพอใจหรือบ่พอใจบ่พอใจนั่นแสดงว่าละหยังพันใดได้นั่นน่ะ ยังมีความพอใจอยู่นั่นน่ะ อะไรเขาเรียกติดดียึดดี เป็นจังซั่น อันบ่ดีนั่น บ่มีไผอยากได้ แต่ว่าสาเหตุลึกในของมันจริงๆแล้วก็คือมันติดดีนั่นแหละ เป็นซั่นฉะนั้นบ่ต้องติดทั้งสองทั้งสองอย่างบ่ได้บ่ พวกนี้ถึกด่าคือกัน ด่าดูหลายมันชิน <laughs> แต่ว่าบ่ทันละเด้ เป็นหยังจึงว่าบ่ทันละ เออ คือเขายอมรับเฮาเขาก็เลยบ่เครียดอยากว่าแต่ว่าถ้าผู้น้อยกว่าเขาอยู่ทางนอกนำบ้านด่านั่นเครียดแน่ซ้ำเก่า เออก็อาศัยความเคยชินอยู่นี่ให้เห็นซะก่อน บัดนี้ออกไปอยู่นำบ้านนำเมืองมีคนมาด่าจังซั่นจังซี่เว้าพื้นความนั้นความนี้สังเกตจากของที่ เออยังน้อยอกน้อยใจยังคับแค้นใจยังสั่งเขาอยู่บ่ อันนี้ว่าสั่งแล้วคือมันยอมรับเอออันนี้เป็นผู้เป็นอาจารย์กูมันยอมรับซื่อๆเด้ เออด่านั่นใดกูก็ดีใจ ลองผู้อื่นด่ามึงดูบัดนี้ผู้ ผู้เป็นตาสั่งด่าผู้มันเคยสั่งอยู่แล้วด่าหั่งคักเก่าๆอีกเออ เทียบอารมณ์จากนี้ออกไปใช้ข้างนอกที่ นั่นแหละ เป็นจังซั่น ให้ละ ให้ท่านให้เห็นโทษ ถ้าเห็นโทษแล้วมันก็ทันนั่นแหละ น้อยใจหน่อย สอนเขาในเรื่อง เมื่อเห็นหน้าล่าโลด ก็บอกให้สอนเขาเนาะ ก็บอกอยู่ได้ล่ะให้เอาตัวอย่างพวกนี้เด้อ คนอยู่ในนี้ นายบุญ หูดีแล้ววันนี้ <laughs> อย่ายิงหลาย <laughs> ก็คนหูหนวกแล้วก็นั่นนั่นแล้วก็ยิงนั่นล่ะ <laughs> เนี่ยสั่นนั่นแหละให้รู้เท่าทันอารมณ์ของเจ้าของให้เห็นโทษของมัน เออถ้าเห็นโทษแล้วมันก็หยุดดอกความจริงมันนั่นน่ะ คำเว้าซื่อๆดอกว่าจังสั่นจังซี่นั่นน่ะ ผู้รู้ผู้ถึงแล้วมันหยุดเอาเองดอก ฮอดบ่มีฮอดคำอธิบาย จังสั่น มายาคำใด ยาคำใดเราบ่เครียดเด้ ด่าไปเบิดอยู่แนวแล้ว <laughs> เออยายเกี่ยวหีเขี้ยวบ่มาได้มื้อนี้เนาะ <laughs> เออแต่ว่าเบิ่งอยู่เด้เบิ่งอยู่บ้านอยู่ <laughs> บ่มา หีเขี้ยวตัวเลี้ยงลูกน้อยหาก็ออกนึงแม่เบิ่งดู แม่นบ่ล่ะ เออพอมันตาย อัน ลูกเล่านั่นน่ะหลานนั่น เออก็เลยได้เอาหลานน้อยมาเลี้ยงมันได้เดือนเดียวนึงได้เนาะ สองเดือนนี้เนาะ นั่นแหละก็
บ่มันตายสองเดือน
เออเออ
สี่เดือน
อันนั้นแล้วเป็นจังซั่นแล้วเห็นว่าล่ะเวลากรรมอกุศลกรรมมันให้ผล <laughs> จะว่านั่นนะเออมาภาวนาอยู่ดีๆนะเออผีก็เห็นโดยตาสดๆนี่เด้ ยายอันนั้นยายพี่บานยายเกียวนั่นแหละ <laughs> เราภาวนาแล้วเราสิย่างกลับไปหน้าเล่าหน้าเล่าขำขำป้าขำดงไปนี่แหละทงนึงนี่แหละสองทงนี่แหละ พวกนั้นเขาก็กะตาห้อยศอก เขาก็ไปหากินกันย่ำเขาหากินย่ำมาเศร้าเขาย่ำมาคืนเฮาเนาะ เออเป็นสั่นล่ะพวกเจ้าพากันไปหยังเออยืดข้อถามเด้ เออเขาก็หยุดแล้วเขาก็หันมาเบิ่งอยู่เขาบ่ตอบ เออโอ้ย คือเป็นแนวนี้คือว่าเว้านำกูนอนว่าซั่นเว้าแนวผี <laughs> เออเพิ่นมาถามเฮาเด้บัดนี้ เออแม่นอีหยังเหรออาจารย์คือบ่เว้าเอาเขาเว้าได้ก็ยังว่าผีว่าซั่นอุ๊ยว่าซั่น <laughs> เออมันเป็นตาย้านนี่บ่ตะกี้เป็นคนย้านผี เมื่อมันเห็นดูเขาดูเขามันเลยชินจักว่า เลยบ่ย้านเลยเป็นธรรมดา เห็นดูซ้ำเอาไปมานั่น โอ้เป็นแนวนี้ก็ว่าย้านแล้วว่าซั่น บัดผู้บ่เคยเห็นแต่ว่าย้านคือตัดสินได้บัดนี้ เออบ่เคยเห็นจักเทื่อหางย้านมันเป็นแนวใดบุ เออ ผีในหนังพวกนี้ <laughs> ผีในหนัง เออ อันผีอื่นคือที่ฮิปโปนั่นนะมันคือว่าย้านเนาะมาบ่ล่ะฮิปโป นอนหลับดิ <laughs> ผีตัวนั้นได้เป็นตาย้านกว่า <laughs> จากว่าตัดสิน <laughs> บังคับได้ให้เฮาเฮ็ดได้ทุกอย่างเด้ผีอันนั้นผีฮิปโปนอีหูกิน นั่นแหละ กลับไปนี่ทุกคน ถ้าเข้าใจว่าเจ้าของศีลบ่บริสุทธิ์ให้ตั้งจิตเจตนา ขึ้นมาแล้วก็ให้มั่นใจว่าในขณะนั้นกูมีศีลแล้ว ก็มีตัวมันบ่ได้ไปขาไปได้มันสินอนบ่แห้งดอก เนาะ เออ แหละเอาศีลห้า ถ้าผู้บ่นอนนำผัวบ่มีผัวก็เอาศีลแปด ตั้งไว้เป็นพื้นฐาน ถ้าเฮ็ดบ่ได้รักษาบ่ได้ตอนเช้ามาก็ขอเลิก ก็คือพวกไปจำศีลวัน แปดค่ำสิบห้าค่ำนั่นแหละก็ยังพากันสมาทานเอาศีลแปดตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่งก็ยังพากันว่าได้อยู่ อันนี้เฮ็ดเอาเองบ่ได้บ่เนาะ ทุกอย่างก็เจ้าของเฮ็ดเอาเองอยู่แล้วล่ะวะบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ไผอยู่แล้วถ้าเข้าใจข้อนี้นะ เออ ตั้งขึ้นมาโลดแต่ว่าขึ้นมาโลดแล้วพิจารณาความทุกข์ของเจ้าของเองในชีวิตประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยจนเท่ามื้อนี้ เพิ่นว่าแม้ความเกิดเป็นทุกข์ทุกข์แบบใดก็ทุกข์เพราะว่าหิวนี่แหละก็ทุกข์เพราะว่าร้อนเพราะว่าหนาวเพราะว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนี่แหละโอ้ยมันแม่นของเพิ่นเนาะนั่น เออคิดไปคิดไปแล้วมันก็นายเองดอกนะ เออนายเขานายเขานายเขาโอ้ยบ่อยากเกิดอีกแล้วมันทั้งปลาของมันไปของมันนั่นแหละ ถ้าทุกคนจออยู่ในธรรม ตื่นขึ้นเล็งอยู่ในธรรมจดจ่ออยู่ในธรรมได้บ่ตื่นขึ้นพุทโธเลยบ่ได้อยู่บ่ตื่นขึ้นนิพพานังปรมังสุขังได้อยู่บ่ตื่นขึ้นสวดมนต์บทนั้นบทนี้จังซี่เฮ็ดบ่ได้บ่ บัดตื่นขึ้นคิดหาเงินไปหาผู้นั้นผู้นี้มันคือคล่องแท้เนาะ <laughs> แม่นว่าจะเทง <laughs> โอ้ย คนมีสัจจะจักว่า <laughs> ไปพ่อเมื่อ
สาธุ ขอโอกาสท่านอาจารย์ปัจจัยวันพระ